มีหูฟัง True Wireless อีกแล้วนะครับ เป็นยี่ห้ออีกหนึ่งยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้คือยี่ห้อ Eaudio นะครับ รุ่น Lite Series นะครับ ซึ่งเป็นหูฟัง True Wireless ที่ไม่ใช่รุ่นใหม่นะครับ ย้ำว่าไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุด เนื่องจากว่าตัวเนี้ยเห็นรีวิวมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ น้ำหนัก สามสิบห้ากรัมนะครับ คือเป็น Ultra Lightweight เป็น Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเชื่อมต่อค่อนข้างไวนะครับ เป็น Dual Host แล้วก็มี อ๋อ น่าจะเป็นหูฟังนะ น่าจะเป็นหูฟัง น้ำหนักเบานะครับ เป็น ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ด้วยนะครับ ปกติเราจะเห็นหูฟัง True Wireless เนี่ยประมาณ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ อันนี้เป็น ไอ พี เอ็กซ์ ห้า จะเรียกว่าใส่หูฟังแล้วก็อาบน้ำไปด้วย ก็ ก็เกือบได้มั้ง <laughs> ก็เกือบได้แต่ว่าคงไม่ทำกันนะ อันนี้ก็คือมีไว้แบบป้องกันน้ำระดับสูงๆ คือ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับ แล้วก็เป็น เอช ดี Audio เป็น Hi-Fi ใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองมาแกะดู จริงๆแกะมาแล้ว แล้วก็ทดลองฟังมา เมื่อคืนใช้ ใช้แบบนอนฟังนะครับ นอนฟังก็เลยรู้สึกว่า เออ นอนฟังมันก็ได้นี่หว่านะครับ แพ็กเกจในกล่องเนี่ย ง่ายๆนะครับ ง่ายๆ ปึ๊บ มีอยู่แค่นี้นะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อน ในชุดเนี่ยจะมีคู่มือนะครับ คู่มือเนี่ยเป็นภาษาไทย ซึ่งคู่มือภาษาไทยเนี่ยห้ามหายนะครับ ห้ามหาย ถ่ายรูปเก็บไว้ เพราะว่าจะมี การเขาเรียกว่านะ รายละเอียดในการแก้ปัญหาเทคนิคการปรับ เบื้องต้นเนี่ยค่อนข้างแบบถูกคำถามที่เราอยากจะรู้นะครับ บางอันทำไมติดข้างเดียวเนี่ย คู่มือเนี่ยก็จะมีบอกนะครับสำหรับ Eaudio นะครับ ในนี้มีบอกอยู่นะครับ ให้เก็บไว้นะครับ ไม่เก็บก็ถ่ายรูปเอาไว้นะครับ มีคำถามที่พบบ่อยๆตรงนี้ แล้วก็เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็มีภาษาอังกฤษ อันนี้ห้ามหายนะครับ ให้เก็บไว้นะครับ อีกตัวหนึ่งต่อไปก็คือเป็นขั้วของจุกนะครับ ก็เป็นเหมือนทั่วไปของหูฟัง True Wireless แล้วก็เป็น ยู เอส บี Type C เนื่องจากว่า ตัว ตัวนี้นะครับ ตัว Eaudio รุ่น Lite Series นะครับ เป็นชาร์จแบบ Type C อ่า ก็เป็นมาตรฐานนะครับ เป็นมาตรฐาน แล้วก็น้ำหนัก น้ำหนักเบา จริงๆ ถ้ารุ่นเทียบเท่ากับไซส์ประมาณนี้เนี่ย คือเบาเหมือนกันหมดนะครับ เบาเหมือนกันหมด แต่ว่าอันนี้น่าจะ คิดว่าคงเบาสูสี เบากว่า อ่า เบากว่า สามสิบห้ากรัมนะครับ เทียบเท่ากับอะไรเดีย อ่ะ มี เอส ดี card อยู่ตรงนี้ นะครับ เทียบเท่ากับ เอส ดี card มีอะไรอีกอะ อ่ะ iPhone นี่ iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ iPhone สิบเอ็ด Pro แล้วก็ไม่มีอะไรจะเทียบแล้วก็เทียบมือ อ่ะ เทียบมือนะครับ เทียบมือ รูปร่างเนี่ยคือเป็นแนว แนวแบนนะครับ แนวแบน ซึ่งการ การเก็บใส่กระเป๋าอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงเนี่ย ไอ้แบนๆเนี้ยค่อนข้างสะดวกนะครับ ดูข้างนอกก่อนนะครับ จะเห็นว่าจุดเล็กๆข้างหลัง ข้างหลังนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะเป็น สีน้ำเงิน ซึ่งเวลาชาร์จเนี่ยชาร์จเต็มเนี่ย ชาร์จเข้าไปเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินครับ ถ้าเกิดชาร์จเต็มมันก็จะดับไปอันนั้นก็คือชาร์จกล่อง และที่สำคัญเนี่ยมันจะมีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับในกล่องนะครับ เดี๋ยวมาดูการเชื่อมต่อนะครับ ดูการเชื่อมต่ออพอหยิบมาเนี่ยมันจะติดเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมปิดบลูทูธอยู่ ปิดบลูทูธอยู่นะครับ ยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นยังไง เปิดบลูทูธก่อนปุ๊บ เปิดแล้วก็หยิบ ปุ๊บ ใส่หู <laughs> เสร็จแล้ว แค่นี้เอง ตอนนี้ที่หูเนี่ยบอกว่าเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ ขอเอาออกก่อน ที่หูเนี่ยบอกว่าเชื่อมต่อสำเร็จ เป็นภาษาไทยนะ เป็นภาษาไทย แล้วก็ ข้างซ้ายก็จะเขาเรียก เหมือน recheck เหมือน sound check อะข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะครับ มันเป็นหูฟังที่เป็น audio ภาษาไทยนะครับ รูปร่างลักษณะเนี่ยมันเป็นแบบเม็ดถั่ว ซึ่งปกติแล้วเนี่ยของผม จะไม่ค่อยชอบแบบเม็ดถั่ว เพราะว่าใส่แล้วมันชอบหลุด นะครับ ไม่ว่ายี่ห้อไหนๆก่อนหน้านี้เนี่ยลองแล้วจะสังเกตว่าผมไม่ค่อยได้ ใช้พวกเม็ดถั่วอย่างนี้เลย เพราะว่ามันชอบหลุดนะครับ แต่แปลก ตัวนี้เนี่ยมัน มันไม่หลุดนะ มันไม่หลุด แล้วก็ใส่เข้าไปโป๊ะทีเดียว อ่า เนี่ย อันนี้คือ พอดีเลยนะ พอดีเลย เห็นไหม อ่า พอดีเลย แล้วก็ ไม่ได้รู้สึก อ่ารำคาญอะไรครับ เนื่องจากว่า มันมีเปลี่ยน อ่า หลายๆรุ่นก็จะมีให้เปลี่ยนครับ เปลี่ยน แต่ว่า ไซส์ที่ให้มาเนี่ยโอเคละ มันพอดีเป็นไซส์ M นะครับ ก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แตะหนึ่งครั้งนะครับ แตะหนึ่งครั้งก็จะเป็น Play Pause ตัวเพลงครับ ของผมลองเปิดเป็นเพลงก่อนนะครับ ปุ๊บ อ่า อันนี้ก็คือจุกนะ อันนี้ก็คือหน้าหน้าของ Music Streaming นะครับ นี่ Response ค่อนข้างดีนะครับ Play Pause หนึ่งครั้งนะ Play Pause หนึ่งครั้ง ถ้าเราแตะสามที่ หนึ่ง สอง สาม อ่า มันก็จะกลายเป็น เพลงก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาหูข้างซ้ายมาแตะสามที หนึ่ง สอง สาม มันก็จะกลายเป็น next ครับ แตะสองทีข้างซ้ายมันจะกลายเป็นเพิ่ม volume เนี่ยคือต้องมาเรียนรู้ใหม่นะครับสำหรับหูฟัง True Wireless ประเภทต่างๆ เป็นหูฟังที่ ลองลองเรื่องของการสวมใส่ แล้วก็ในเรื่องของ คุณภาพของเสียงครับเซอร์ไพรส์มากนะครับ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าให้เสียง ออกหมดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าในรีวิวหรือว่าในใน ในที่เราดูใน Google อะไรนี้เนี่ย จะบอกว่า ออกเสียงเบสกลางแหลมอะไรพวกนี้ เราแยกไม่ออกเลยนะว่ามันแยกเบสกลางแหลมยังไง รู้แต่ว่ามันมันขับออกมาหมดเลย พูดง่ายๆว่า ฟังเพลงสนุก ฟังเพลงนะครับ ฟังเพลงสนุก ได้ทุกแนว ได้ทุกแนวทั้งเพลงช้า เพลงป๊อป เพลงร็อก เพลงที่มีเสียงแหลมเน้นเน้นเสียงแหลม เพลงที่เน้นเสียงเบส เสียงทุ้ม เพลงที่เป็นพวก อี ดี เอ็ม อะไรพวกนี้ออกหมดเลยนะครับ ตัวเล็กๆพวกนี้เนี่ยออกหมดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคามัน ไม่ถึงสามร้อยนะครับสองร้อยเก้าสิบเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้าแถวๆเนี้ย เออประมาณเออสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็ราคาเนี่ยจริงๆมันถูกปรับลงมาตั้งแต่เปิดตัวตัวตัวรุ่นมันเองเปิดตัวเมื่อปีสองปีที่แล้วนะครับสองปีที่แล้ว จากสี่ร้อยกว่าบาทลงมาสามร้อยกว่าบาทบางเว็บจะเห็นเป็นราคานั้นอยู่ครับลองลองดูดีๆว่าร้านไหนเป็นราคาเท่าไหร่แต่ของผมเนี่ย เจอมาเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับสองร้อยเก้าสิบเก้า คุณภาพเสียงเนี่ยออกทุกย่านนะครับฟังสนุกนะครับฟังสนุกแล้วก็ ไม่ได้รู้สึก รำคาญเกี่ยวกับ เสียงเบสเสียงแหลมที่มันออกมาเลยคือมันกลมกล่อมได้ทุกแนวจริงๆนะครับ การสวมใส่เนี่ยอย่างที่บอกมันเป็นเม็ดถั่วนะครับเป็นเม็ดถั่วเนี่ยเม็ดถั่วปกติใส่แล้วจะแบบไม่ชอบมากนะไม่ชอบมากแต่อันนี้คือใส่ได้นะครับใส่ได้แล้วก็หลุดยาก หลุดยากหลุดยากนะครับหลุดยาก เคยเจอที่เป็นแบบ แบบเม็ดถั่วเงี้ยนะครับแล้วก็ใส่ปุ๊บใส่หัวกระโดดสองทีหลุด อันเนี้ยเสียวมากตอนที่ไปเข้าห้องน้ำเวลาใส่อยู่แล้วก็แบบทำกิจวัตรนั่งขึ้นนั่งอะไรเงี้ย เออมันมีสิทธิ์หลุดซึ่งเคยหลุดด้วยแต่ว่าเราไม่ได้หลุดที่ตรงห้องน้ำนะที่เม็ดถั่วก็เลยแบบเลิกใช้ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากใช้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าเออมันเข้าไปใน ในในในหูเราจริงๆอ่ะมันก็เลยทำให้ ไม่มีความ หลวมหลุดอะไรเลยนะครับทั้งสองข้างนะทั้งสองข้างคือใส่ออกกำลังกายได้นะครับใส่ออกกำลังกายได้ตัวนี้ เนื่องจากตัวมันเล็กนะครับเนื่องจากตัวมันเล็ก ผู้ชายใส่เนี่ยจะรู้สึกว่ามันกระจุ๋มกระจิ๋ม <laughs> ผู้ชายใส่นะอัดเข้าไปหูเนี่ยมันรู้สึกมันมันจุ๋มจิ๋มมากแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงใส่เนี่ย มันจะพอดีนะครับแต่ว่าผู้หญิงหลายๆคนอ่ะอาจจะไม่ได้ชอบ หูฟังแบบเม็ดถั่วแบบนี้นะครับชอบเป็นแบบ earbud เฉยๆนะครับ ไม่ไม่ไม่อุดไอ้พวกนี้เรียกว่า in-ear ใช่ไหม ชอบแบบว่าสวมเข้าไปธรรมดาเลยเนี่ยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเปิดใจ อลองใส่แบบเม็ดถั่วแบบนี้เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเออมันไม่ได้รำคาญไม่ได้อุดเข้าไปเหมือนไอ้พวกหูฟังที่มันอุดแบบสมัยก่อนที่มันเพิ่งเข้ามาไทยใหม่ๆแล้วทุกคนต้องอุดอุดแล้วแบบอัดเข้าไปโอ้เสียงตึบเสียงตึบอันนี้จะไม่เหมือนกันครับแล้วก็มันจะไม่ได้ตัด noise reduction อะไรนะครับเนื่องจากราคามันสองร้อยกว่าบาทสองร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยใส่เข้าไปปุ๊บคุยข้างนอกก็ได้ยินอยู่แล้วก็ถ้าเราเปิดเพลงเนี่ยมันก็จะ กลบละข้างนอกก็คือไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงอะไรมาก ออกไปเดินถนนก็ยังได้ยินเสียงท้องถนนอยู่นะครับเนื่องจากว่าตัวนี้มันใช้แบบง่ายๆธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ เนี่ยคือ ตอบโจทย์มากนะครับ ตอบโจทย์มากสำหรับเอาไป เพลิดเพลินนั่งรถไฟฟ้าหรือว่าขับรถทำงาน เดี๋ยวนี้ผมขับรถทำงานก็ใช้หูฟัง True Wireless พวกนี้ ใส่ฟังเพลงแทนนะครับ ใส่คุยโทรศัพท์ ใส่ประชุม แล้วก็ใส่ฟังเพลง ใส่ดู YouTube แทนนะครับ อ้อ พูดถึง YouTube นะครับ ตัว Eaudio ตัวนี้นะครับ Eaudio นะครับ ฟังเพลงสนุกมาก แต่ว่าถ้าเกิดไปดูหนังเนี่ย มันจะมีการ delay นิดหนึ่ง นิดเดียวนะครับ ก็คือ ของผมดูจาก YouTube กับ Netflix อะไรพวกนี้เนี่ย นิดเดียว อ่า นิดเดียว ถ้าเกิดเป็นฝรั่งจะไม่ค่อยรู้สึก อ่า เป็น เป็นภาคไทยหรือคนไทย เป็น เป็นหนังไทยอะไรเงี้ย จะพอรู้สึกว่ามัน มันเหลื่อมกันนิดนึงนะครับ เหลื่อมนิดนึง แต่มันไม่ได้เป็นสาระสำคัญที่ทำให้ดูไม่ได้ ไม่ได้รับอรรถรส ก็คือยังได้นะครับ ยังได้ ฟังเพลงจะดีที่สุดนะครับ ฟังเพลงใน YouTube ฟังเพลงใน Music Streaming ฟังเพลงใน อ่า JOOX Spotify หรืออื่นๆเนี่ย โอเคหมดเลยนะครับ ในเรื่องของการฟังเพลง Music Streaming นะครับ ตัว Eaudio ตัวนี้เนี่ย ใน ในเว็บไซต์ก็เข้าไป search ดูนะครับ ก็จะเห็นว่า เขาก็จะมีคำเตือนอยู่นะครับว่า มันอาจจะไม่เหมาะกับบางแอปพลิเคชัน ไม่เหมาะในนี้ ในที่นี้คือหมายถึงว่ามันอาจจะมีการไม่ support ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ แอป ที่เราใช้ฟังนะครับ ที่ ที่เราใช้ฟังใช้ดู รวมไปถึงรุ่นโทรศัพท์ด้วยนะครับ ตัวนี้มันออกมา สอง ปีแล้ว ออกมา สอง ปีแล้ว เลยไม่รู้ว่าตอนนี้มี มีการอัปเดตหรือว่า คุยกันรู้เรื่องยังนะครับ แต่ว่าเท่าที่ลองใช้ดูกับ iPhone สิบเอ็ด Pro แล้วก็ทาง YouTube Netflix อ่า JOOX อันนี้ยังไม่มีปัญหาเรื่องของ อ่า ติดข้างเดียวหรือแปลกๆอะไรไม่มีนะครับ ไม่มี จะมีแค่ว่าแบบเราใส่แล้วก็นอนฟัง ฟัง ฟัง JOOX หรือว่าดู YouTube นอนทับมันก็จะมีแบบแอบพอดบ้างก็มีนะ ก็ ก็ถ้าเกิดจะใส่นอนก็อย่า ใส่นอนตรงๆอ่ะ เออ หรือไม่ก็ ก็นั่ง นั่งดูนั่งฟังครับ อันนี้ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ตะกี้ในสเปคเนี่ยเป็น บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ข้อดีของ บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นี่คือมันเชื่อมต่อเร็ว แล้วก็การเกาะสัญญาณของ บลูทูธ เนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย จะ อยู่ในระยะ สิบ เมตรนะครับ อยู่ในระยะ สิบ เมตรที่มองเห็นกันนะครับ มันไม่เหมาะแบบว่าใส่ แล้วทิ้งโทรศัพท์ไว้กลางบ้านแล้วก็เดินไปล่อนเดินไปล่อนอันนี้ไม่เหมาะนะครับ ก็คือใส่ในกระเป๋า คราวนี้จะเดินล่อนที่ไหนมันก็จะเกาะติดอยู่ เป็นปกตินะครับ ในเรื่องของการใช้งานใช้ ต่อเนื่องเนี่ยนานมากๆนะครับ นานมากเป็นปกติแบบของหูฟัง True Wireless คือ สี่ถึงห้า ชั่วโมงขึ้นไป เปิดแบบดังกลางๆครับ ดังกลางๆ ถ้าเกิดดังกว่านั้นเนี่ย มันก็จะลดลงมานะครับ หรือ หรือใน iPhone เนี่ย ถ้าเกิดใคร set up หรืออะไรแล้วเนี่ย ก็จะเห็นพลังงานแล้วก็มา recheck ตรงนี้ก็ได้ ไม่มีแอปเชื่อมต่อนะครับ ตัว Eaudio นี่มันไม่มีแอปเชื่อมต่ออะไร ก็มาดู percentage ของหูฟังจากตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ สมมุติว่าถ้าเกิดเราต้องการใช้เสร็จจะชาร์จ ปุ๊บ มันก็จะมี Status บอกว่าตอนนี้กล่องเหลือ ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ชาร์จเข้าไปในนี้ นะครับชาร์จเข้าไปในนี้ ตัวตัวอย่างตอนนี้เนี่ยห้าสิบเอ็ดใช่ไหมครับห้าสิบเอ็ด แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยชาร์จกล่องร้อยนะครับชาร์จกล่องร้อยแล้วก็นอนฟังเพลงไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับชั่วโมงครึ่งแล้วก็ถอดแล้วก็อัดเข้ามา เมื่อเช้าเนี่ยไม่ใช่ห้า ห้าสิบเอ็ดนะประมาณ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบอ่าก็คือปล่อยชาร์จเข้าไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าในหูฟังก็คือเต็มอยู่ตลอดเวลานะครับก็เรียกง่ายว่ากล่องชาร์จเนี่ยชาร์จได้ น่าจะ สองถึงสาม รอบนะไม่เคยนับอะไรก็คือใช้ไปเรื่อยๆแหละแล้วก็นึกได้ก็เอา Type C เสียบนะครับแค่นั้นเอง มีอีกคำหนึ่งนะครับมีคำหนึ่งคือคำว่า dual host นะครับ dual host อ่าดูอันนี้คือข้างซ้ายนะครับข้างซ้าย ในตลับนี้คือข้างขวา ปั๊บ อ่า อันนี้ข้างซ้ายอันนี้ข้างขวานะครับสองตัวนี้เนี่ยมันทำงานแบบ host สลับกันได้หมายความว่าถ้าเราต้องการนะครับถ้าเราต้องการประชุม โดยการใช้หูเดียวนะครับเราก็ใช้หูซ้าย อันนี้เรียกว่าหูซ้ายเป็น host นะครับ มันจะจับ left อ่าข้างซ้ายเนี่ยเป็น host นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา เราไม่ต้องการให้ อ่าด้านซ้ายเนี่ยเป็น host เราต้องการให้ด้านขวาเป็น host เราก็ แตะเท่าไหร่วะแตะสามทีหนึ่ง สอง สาม เสียงมันจะบอกว่าตอนนี้เป็น host ด้านขวา หมายความว่าก็ขวาเนี่ยเป็นตัว control อ่าเป็นเป็นหลักแต่ขวาเนี่ย มันจะถูกสลับให้มันเป็นซ้ายโดยอัตโนมัติเนื่องจากว่า Eaudio ตัวนี้เนี่ยมันมันถูกจำว่า host คือซ้ายนะครับ host คือซ้าย คือไม่ว่าจะทำอะไรเป็น host เนี่ยมันจะสั่งมันสั่งเป็นซ้ายเมื่อตอน ตอนเมื่อวานกับวันนี้รู้สึกไปกดอะไรไม่รู้เนี่ยมันเลยสลับกันไอ้ข้างขวามันพูดว่าหูฟังด้านซ้าย ไอ้หูฟังข้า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 งซ้ายบอกหูฟังด้านขวาก็แปลว่าเราสลับ host มันกลับมานะครับก็ต้องมา double click อ่า double tap double tap หูซ้ายหนึ่ง สอง สามให้หูซ้ายกลับไปเป็น host หูซ้ายปกติเมื่อกี้บอกว่ามันมีเรื่องของแอปบางแอปที่อาจจะติดติดดับดับเรื่องของโทรศัพท์สมาร์ทโฟนบางรุ่นอาจจะติดติดดับดับอันเนี้ยก็ลองถาม จะซื้อร้านไหนก็ถามร้านนั้นนะไม่ไม่ไม่ หรือจะไปหาลองก็ได้นะลอง search ใน Google ไปนะหาลองถ้ามีที่ไหนลองก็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 ลองดูนะครับในเนี่ยมันก็พิมพ์ไปว่า Eaudio นะครับมันจะมีเว็บไซต์ของเขาอยู่อ๋อมีอีกเรื่องนึงยังไม่ได้ลองเรื่องของคุยโทรศัพท์นะครับคุยโทรศัพท์ก็เดี๋ยว เดี๋ยวมาอัปเดตละกันจริงๆมันก็เป็นแบบของ True Wireless นะครับไม่ได้แบบว่าเยี่ยมยอดอะไรมากก็พอสื่อสารรู้เรื่องแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวที่แบบตัด noise อะไรบ้างอันนี้คือเน้นฟังเพลงเพราะฉะนั้นเรื่องของคุยโทรศัพท์เนี่ยก็อาจจะไม่อาจจะตัดเรื่องคุยโทรศัพท์ เป็นหลักไปนะครับถ้าเกิดคุยรับสายเร็วๆเนี่ยก็พอได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าประชุมอย่างพวก meeting ต่างๆเนี่ยพวก Zoom meeting ต่างๆเนี่ย หูฟัง True Wireless หลายๆตัวก็อาจจะยังไม่ support นะครับมันก็ยังมีความแบบ ติดติดดับๆเสียงไม่ไม่ได้ยินไม่ได้ชัดอยู่นะครับไม่เท่ากับการคุยโทรศัพท์ตรงคุยไลน์ตรงอะไรพวกนี้ จะคนละแบบ โอเคครับ วันนี้ไปก่อนครับ เราเจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไป วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ